สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นข้อมูลของตัว Seele นะครับ ซึ่งข้อมูลก็จะเป็นอ้างอิงจากโค้ดเบต้าสอง หรือเซิร์ฟทดสอบ เดี๋ยวตอนเกมเปิดจริงก็อาจจะเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยว Idle Animation มีอันเดียวนะฮะ อันนี้น่าจะเห็นกันหลายรอบแล้ว ก็มีผีเสื้อมานั่นเองนะฮะ คราวนี้มาดูโมเดลตัวละครกัน เป็นตัวละครที่ผมชอบดีไซน์มากนะครับ เท่มาก คือผมเรียก Seele เท่โคตรนะฮะ มันเป็นตัวละครที่เท่มากๆ และเดี๋ยว gameplay ก็เท่ด้วยเช่นกันนะครับ คือถ้าใครเคยเล่น Honkai มาก็จะรู้ได้ว่า Seele ในเวอร์ชันนี้มันจะดูดุๆนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงเขาก็ยังรัก โบโลเนียโอเน่จังของเขาอยู่เหมือนเดิมนะฮะ โอเค แล้วก็นี่เป็นในส่วนของเคสมือถือนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปคุยข้อมูลตัวละครก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยนะครับ ร้านนี้เปิดมานานเครดิตดีไว้ใจได้ แล้วผมก็เติมมานานเป็นปีแล้วไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮ็กเรื่อง refund นะ ใครอยากจะประหยัดเงินในการเติมเกมก็ติดต่อร้านผ่านรายละเอียดในคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับ ร้านนี้แนะนำมากๆ เรามาเริ่มที่ในส่วนเทคนิคก่อนเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเทคนิคที่เอาไว้ใช้ในฉากก่อนสู้ก็คือ พอเรากดใช้แล้วตัวของ Seele จะเข้าสถานะซ่อนตัว ยี่สิบ วิ ซึ่งศัตรูจะมองไม่เห็นตัวของ Seele แล้วก็เมื่อเราโจมตีศัตรู ตัวของ Seele จะติดสถานะ buff นะครับ สถานะ buff มันคืออะไร มันเป็นพรสวรรค์ติดตัว ก็เดี๋ยวผมอธิบายเลยแล้วกัน ก็คือว่าถ้าเกิดว่าตัวของ Seele เขาสามารถกำจัดศัตรูได้ เขาจะได้รับ action แถม หนึ่ง turn ทันที แล้วก็จะได้ติดสถานะ buff ด้วย คือ buff อันนี้เนี่ย คือเขาใช้คำทับศัพท์ว่า buff เลยนะฮะ แต่ความสามารถของมันก็คือทำให้การโจมตีของ Seele สามารถสร้าง damage ได้แรงขึ้นเป็นเวลา หนึ่ง turn นะครับ ก็พูดง่ายๆ ถ้า Seele ฆ่าศัตรูได้ Seele ได้ turn แถม หนึ่ง turn และโจมตีแรงขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า Seele สามารถฆ่าศัตรูได้อีกครั้งในช่วงระหว่างที่อยู่ใน turn แถมนี้ ตัวพรสวรรค์ที่ให้ turn แถมเนี่ยจะไม่ทำงานอีกนะครับ คือไม่สามารถได้ turn แถมใน turn แถมได้นะฮะ คราวนี้เดี๋ยวมาใช้จริงให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูท่าตีธรรมดาในฉากก่อน ก็จะเป็นแบบนี้ ฟันแล้วก็มีหมุนตัวด้วยนะ ต้องหมุนตัวด้วยเพื่อความเท่ อืม ส่วนตัว skill เทคนิคเมื่อกี้นะครับ ก็คือซ่อนตัวนั่นเอง แล้วเราก็โจมตีศัตรู จากนั้นตัวของ Seele ก็จะได้สถานะ buff ตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับ สังเกตได้จากตรงนี้ได้ buff ทันที ทำ damage ได้แรงขึ้น เดี๋ยวเราก็ buff damage ให้ Seele ก่อน
我に力を。
คราวนี้ผมจะใช้ตัวสกิลนะครับ สกิลต่อสู้ ก็คือเป็นการทำ damage เป้าหมายเดี่ยวใส่ศัตรู แล้วก็ทำให้ตัวของ Seele ได้ buff เพิ่มความเร็วตัวเองนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn ก็ถ้าฆ่าได้ก็จะได้ turn แถมเลย ได้ไหม อืม ได้นะครับ อันนี้ก็ได้ turn แถมเลยทันทีนะฮะ ก็ตีไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม มอนไม่ตาย ไม่เป็นไร ผมจะใช้ไม้ตายต่อเลยนะครับ ก็ใช้ใส่ตัวไหนดี ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะตายไหม ลองดูแล้วกัน
共に散れ。
ปิ้ง ตายนะฮะ อันนี้เราก็ได้ turn แถมอีก turn หนึ่งนะครับ คือตอนแรกผมใช้ skill แล้วผมได้ turn แถม คราวนี้พอ turn แถมจบเนี่ย ผมใช้ไม้ตายต่อ แล้วก็คือไม้ตายมันจะไม่นับเหมือนเป็น turn แถมนะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้พอผมใช้ไม้ตายฆ่าศัตรูได้ ผมได้ turn แถมจากพรสวรรค์อีกอันหนึ่ง พูดง่ายๆว่า Seele ผมมี turn ต่อเนื่อง สี่ turn นะฮะ นี่ก็ตีไป อันนี้ไม่ได้ละ ต่อให้ฆ่าศัตรูได้ เพราะว่ามันอยู่ในช่วง turn แถมนะครับ เมื่อกี้ผมลืมอธิบายในส่วนของถ้าไม่ตายไปนะครับ ก็คือพอเรากดใช้ไม้ตาย ตัวของ Seele เขาจะได้สถานะ buff ทันที ไม่จำเป็นต้องฆ่าศัตรูก่อนนะครับ จากนั้นจะเป็นการทำ damage เป้าหมายเดี่ยวอย่างรุนแรง ตอนนี้ผมกดไปแล้ว นี่นะครับ พอกดไปปุ๊บ ได้สถานะ buff ทันที แล้วก็ทำ damage อย่างรุนแรงเลย ตุ้มไม่ขีนะฮะ <laughs> น่าเสียดายมากไม่ขี คราวนี้มาดูความสามารถเพิ่มเติมนะครับ อันแรกก็คือถ้า Seele มีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่เขาจะโดนโจมตีก็จะลดลง อันที่สองก็คือหลังจากทำการโจมตีปกติไปจะเร่ง turn เร่ง action ครั้งต่อไปของ Seele ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สามก็คือถ้าเกิดว่า Seele ได้รับสถานะ buff อยู่ เขาจะได้ในส่วนค่าทะลวงความต้านทานควอนตัมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น buff ที่ดีมากนะครับอันนี้ สำหรับไลท์โคนประจำตัวความสามารถก็คือทำให้อัตราคีของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่าคนใส่มีค่าความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อย หน่วยเมื่อไหร่นะครับ ในทุกๆ สิบห้า หน่วยที่มันเกิน หนึ่งร้อย มาเนี่ย จะทำให้การโจมตีปกติแล้วก็ skill ต่อสู้ของคนใส่สร้าง damage เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับทำให้ท่าไม้ตายของผู้สวมใส่ มี damage critical เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อขั้น แล้วก็สามารถซ้อนได้ทั้งหมด หก ขั้นนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าคุณมีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หน่วยเนี่ย คุณก็เอาค่าพวกนี้มาคูณ หก ได้เลยนะครับ เป็นค่าสูงสุด ต่อที่ เอเดรอน หรือกลุ่มดาวนะครับ สำหรับดาวแรกก็คือทำให้เอฟเฟกต์การเพิ่มความเร็วจากตัวสกิลต่อสู้ซ้อนได้ สอง ครั้งนะ จาก ยี่สิบห้า ถ้าซ้อน สอง ครั้งก็กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับ ดาว สอง ก็คือเมื่อสร้าง damage ให้กับศัตรูที่มีเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้อัตราคิของ Seele เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ดูดีมากๆ ดาว สาม เพิ่มเลเวลไม่ตายกับการโจมตีปกติ ดาว สี่ ก็คือเมื่อ Seele ฆ่าศัตรูได้จะฟื้นพลังงานไม่ตาย สิบห้า แต้มให้กับตัวเอง โอ้ อันนี้คือรู้สึกว่าดาว Seele จะดีหมดเลยนะฮะ ดาว ห้า เพิ่มเลเวลสกิลต่อสู้กับตีปกติ แล้วก็ดาว หก ก็คือ หลังจากที่ตัวของ Seele ใช้ท่าไม้ตายใส่ศัตรูนะครับ ศัตรูตัวนั้นจะติด debuff ชื่อว่า Butterfly Fury เป็นเวลา หนึ่ง turn ซึ่งเมื่อศัตรูที่ติด debuff อันนี้โดนโจมตี ศัตรูตัวนั้นจะได้รับ damage ควอนตัมเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ไม้ตายของ Seele ซึ่งถ้าเกิดว่าหากเป้าหมายถูกกำจัดโดยตัวละครตัวอื่นในฝ่ายเราจาก damage ตัว debuff ที่ว่าไปนะครับ จะไม่ทำให้พรสวรรค์การได้ turn แถมจากตัว Seele ทำงานได้ ก็เป็นดาวที่ดูโหดนะ เพราะว่าถ้าเราให้เพื่อนร่วมทีมทำ damage สมมุติว่า สาม ตัวทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ย ศัตรูโดน damage ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ไม้ตาย Seele ซึ่งไม้ตาย Seele มันก็แรงอยู่แล้วนะครับ ก็ดูเป็นกลุ่มดาวฆ่าบอสที่โหดมากๆ ตัวลิลิกผมก็ใช้เป็นเซตเพิ่ม damage ควอนตัมนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ในแต่ละ turn แล้วก็ใช้เป็นโจมตี damage ควอนตัมกับอัตราคิ อันนี้จริงรองเท้าผมคิดว่าใช้เป็นความเร็วน่าจะดีกว่า มันจะเข้ากับตัวของไลท์โคนมากกว่า แต่ว่าก็ยังไม่มีนะครับ เรามาดู gameplay เพิ่มเติมกันอีกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราให้โบเนีย buff ก่อน แล้วก็ซ่อนตัว จากนั้นก็ตี เดี๋ยวเราก็จะเอาเป็นแบบ turn แถมเหมือนเดิมนะฮะ คิดว่าตายไหม ไม่มั่นใจ อ่า ลองดูก่อน เผื่อว่าตาย น่าจะตาย สกิลไป อืม ตาย แล้วก็ได้ turn แถม
あの世に送ってやる。
เดี๋ยวไม่ตายเราเก็บไว้ก่อนละกันนะ เพราะว่าศัตรูก็ เดี๋ยวมันจะมีอีก wave หนึ่งนะครับ
星の祝福をあなたに。
พลาดมา เอื้อ โอเค ได้ฟื้นพลังงานให้โบเนียนะ พลังงานไม่ตาย ตีธรรมดาไป อ่า ตายละ นี้เป็นเวฟสองนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวสกิลก่อน คือตัวของ Seele เนี่ย เป็นตัว damage เป้าหมายเดี่ยวก็จริง แต่ว่าเวลามาเล่นจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณมีของฟูๆเนี่ย เขาเอามาเคลียร์ลูกน้องก็ดีมาก เป็นหนึ่งในตัวละครที่ถ้ามีของฟูเมื่อไหร่ ตัวเขาคือใช้คำว่าโกง โกงมากได้เลย
対価を払ってもらう。気は尽くした。我に力を。
อันนี้ก็คือ damage แบบศัตรูยังไม่เบรก หมื่นสามพัน นะครับ
ラッキースターは誰かな？
ตรงนี้เผื่อใครงงทำไมผมเอาแอตตามา เพราะว่าแอตตาเนี่ยเขาจะ buff ในส่วนของความเร็วได้นะฮะ แล้วเมื่อกี้ที่ผมพูดรายละเอียดไปเกี่ยวกับตัวของ
星々の選択。星の秘密を求める鍵よ。
Light Cone
開拓者たちに真なる祝福を。
ของ Seele นะครับว่ายิ่งคุณมีความเร็วเยอะเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ตัวละครทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับ
楽にしてあげる。
อย่างในที่นี้ Seele ผมมีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกแปดสิบสี่ ก็ สองร้อยสิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นตัว buff ที่เราได้จากตัว Light Cone อันนี้ มันก็จะได้เต็มครบ หก ขั้นนั่นเองนะครับ อันนี้ที่มันบวกเยอะมันได้มาจากไม้ตายของตัวแอตตานะฮะ แต่เสียดายว่ามันไม่โชว์ตรงนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไร คือตัว speed มันโชว์ แต่ว่าตัว damage ที่เพิ่มจากกรวยแสง Light Cone มันไม่โชว์นะครับ อันนี้เราก็จะใช้ไม้ตายไปเลย จริงๆ ถ้าใช้ไม้ตายใส่ลูกน้องเนี่ย ก็คือได้ turn แถมแน่นอนนะฮะ
共に散れ。
น่าจะฆ่าได้แน่นอน แต่มันเปลืองนะครับ ใช้กับบอสดีกว่า ที่ไหม บึ้ม สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ อ่า เราได้ buff จากโมเนียอีก
嵐に踏み入った。守るべき者のために。
เพิ่มโจมตี เพิ่มความแรงไป
うっとうしいわね。
ก็ฟาด ปึ๊บ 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 บึ้ม อีก หมื่นเจ็ดพัน นะฮะ ก็จะเห็นว่า damage มันแรงนะครับ <laughs> มันแรงมาก ครับ gameplay ของ Seele โดยรวมก็คือประมาณนี้นะ คุณ ถ้าคุณจะเคลียร์ลูกน้อง คุณก็เก็บ last shot ให้ได้ พอเก็บ last shot ได้ คุณได้ buff ก็ใช้เป็นพวก skill ต่อ มันก็จะแรงขึ้น อะไรประมาณนั้นนะครับ gameplay ไม่ได้ซับซ้อนมากเนาะ สำคัญก็คือหาตัวละครมา buff นะครับ ที่ผมชอบใช้ก็เป็นตัวของโบเนียนั่นแหละนะฮะ บูโรเนียโอเนจัง แล้วก็แอตตานะครับ
うっとうしいわね。
กินไป บึ้ม หมื่นหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น showcase อวดนิดหนึ่งนะฮะ เป็น damage สูงสุดที่ผมเคยทำได้ของ Seele
敵データ収集完了。勝利の方程式は定まりました。
นะครับอันนี้ให้น้องเพล่ามา
次は愉快な反撃の時間です。
ลดพลังป้องกันศัตรูนะ แน่นอนว่าศัตรูติดเบรกอยู่นะครับ โดน damage แรงขึ้น พอลดป้องกันแล้วเอาแอตตามา buff ความเร็ว
すべては星々の選択。星の秘密を求める鍵よ。
จริงๆแอตตามี buff โจมตีด้วยนะเดี๋ยวตัวละครตัวนี้เอาไว้ค่อยลงรายละเอียดเพิ่มนะครับ
開拓者たちに真なる祝福
เป็นตัว buff ที่ดีมาก เอาโบเนียมา buff โจมตีกับความแรงคีอีกรอบนึง
我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために敵を打ち崩せ。
แล้วก็ใช้ skill เพื่อเร่ง turn แล้วก็ buff โบนัสความเสียหายเพิ่มไปอีกขั้นหนึ่งนะ
機は熟した。我に力を。
อันนี้คือ buff แบบจัดเต็ม จริงๆมีกินอาหารด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือ buff ทั้งหมดที่มีนะครับ
蝶と共に散れ。スタールインファントム。
ก็ทำ damage ได้สูงสุดที่เคยทำ แปดสิบเจ็ด เค นะฮะ แปดหมื่นเจ็ดพัน อันนี้ก็อวดนะครับ โอเค จากที่ผมได้เล่นใน closed beta นะครับ Seele ผมให้ยกเป็นหนึ่งในตัว damage เป้าหมายเดี่ยวที่แรงที่สุดในเกมนะครับ แรงมากๆ เอามาสู้บอสก็ดี เอาไว้เคลียร์ลูกน้องบอสก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับ ภาพรวมผมมองว่าเก่งมาก ก็น่าจะ get idea เนาะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาแค่นี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ